สาธารณสุขจังหวัดตากกำหนด แปด ขั้นตอน การฉีดวัคซีนโควิดรอบแรก ขณะที่พบผู้ติดเชื้อเป็นแรงงานต่างด้าวหนึ่งราย และมีคนไทยกลับจากบ่อนคาสิโน ประเทศเมียนมาเพิ่มอีก สี่สิบเอ็ด รายค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายแพทย์ระเมศ ว่องวิไลรัตน์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากเปิดเผย ถึงแผนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซีโนแวค หลังจากจังหวัดตากได้รับการจัดสรรวัคซีนล็อตแรกจากกระทรวงสาธารณสุขจำนวน ห้าพัน โดส กลุ่มเป้าหมายแรกคือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าจำนวน สามพัน โดส เจ้าหน้าที่ที่สัมผัสผู้ป่วยจำนวน สองพัน โดสสำหรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้นกำหนดไว้ แปด ขั้นตอนคือ หนึ่ง การลงทะเบียน สอง ชั่งน้ำหนักวัดความดันโลหิต สาม คัดกรองซักประวัติประเมินความเสี่ยง สี่ รอฉีดวัคซีน ห้า ฉีดวัคซีน หก พักสังเกตอาการ สามสิบ นาที เจ็ด จุดตรวจก่อนกลับ พร้อมรับเอกสารการปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีนและ แปด การประเมินผลความครอบคลุมการฉีดวัคซีนและอาการไม่พึงประสงค์ รวมทุกขั้นตอนจะใช้เวลาประมาณ สามสิบเจ็ด นาที สำหรับวันและเวลาการฉีดวัคซีนนั้นต้องรอวัคซีนและความพร้อมของบุคลากร ขณะที่มีรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มหนึ่งราย เป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลแม่สอด เพื่อต่อทะเบียนรวมกันทั้งหมด สี่ ราย พบว่ามีผลเป็นบวกจำนวนหนึ่งราย เป็นหญิงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี โดยทางโรงพยาบาลท่าสองยางได้มารับตัวไปอยู่ในห้องความดันลบ ที่โรงพยาบาลท่าสองยาง ตั้งแต่คืนที่ผ่านมา วันนี้ทางโรงพยาบาลท่าสองยางจะได้ลงพื้นที่เชิงรุกตรวจสวอปแรงงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในอำเภอท่าสองยาง สรุปยอดผู้ป่วยสะสมของจังหวัดตากรวม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย เป็นผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย จากต่างประเทศ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต สอง ราย รักษาหาย สองร้อยสิบหก ราย ยังรักษา ห้าสิบหก ราย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและสาธารณสุขอำเภอแม่สอด ได้ไปรับตัวคนไทยจากคาสิโนจังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมาจำนวน สี่สิบเอ็ด ราย ที่ยื่นความประสงค์ ขอกลับมาฝั่งไทย และถูกนำตัวเข้าตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวด ก่อนส่งตัวกักกันใน local quarantine ที่วัฒนาวิลเลจอำเภอแม่สอด ซึ่งขณะนี้สถานกักกันจำนวนสองแห่งคือ วัฒนาวิลเลจรีสอร์ทและโรงแรมภูอิน มีผู้ถูกกักกันรวมทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก ราย